สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรจับคู่ บนอย่างเดียว อีกสูตรนะคะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย <laughs> เดี๋ยวไม่คำไว้ ต้องได้ดึงเสื้อไว้ เราจะมาย้อนดู บน เจ็ดไปแล้วเจ็ดไปแล้ว ประจำวันที่สิบหก ทับเจ็ดทับหกเจ็ด เราจะใช้ใช้ตัวนี้ ดูย้อนสองงวดนะ ห้าสามศูนย์ ห้า สามศูนย์ ห้าเก้าสามเขียนทุกวันก็ลืม ตั้งไว้ที่สี่สอง เราจะใช้เลขตัวนี้ สามบวกหนึ่งนี้นะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่นับมานี้นับเรียงแต้มมาเลยนะคะสี่แล้วก็ห้า ห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เราจะถ้าแต่ก่อนใช้เลขเด่นเนาะ มีสี่ห้า แล้วก็เก้าศูนย์ตรงนี้มาเลย สี่ห้าคือตัวนี้ เก้าศูนย์คือตัวนี้ หลักร้อยเราไม่ต้อง ทำก็ได้เนาะ ถ้าทำแล้วก็ศูนย์บวกสามนะคะ ศูนย์บวกสาม เท่ากับสามสี่ห้าหกมาที่ห้าหก สามสี่มันไม่มี ในหลักร้อยมีห้าหก เอาห้าหกมาวางตรงนี้ เอาศูนย์เอาเก้าศูนย์มาวางตรงนี้ เก้าศูนย์ แล้วก็สี่ ห้าจะเอาสี่สามก็ไม่ได้เพราะว่าสามไม่มี จับคู่ก็คือ เก้าสี่ เก้าห้านี่แหละไปเอาสี่มากกว่าศูนย์เพราะศูนย์ตัดทิ้งเลยได้นี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเพียตอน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 ซื้อนะซื้อเก้าสี่ดิเด็ดหนักๆไปเลย หลักร้อยเราก็มีห้าหก ห้าศูนย์สี่อันนี้จริงนี่ แปดชุดนะถ้าเราจับใส่มันจะเป็นแปดชุดเลย หก ศูนย์สี่ ห้าสี่หกก็สี่รวมเป็นแปดชุดเลย แต่เราไม่เอาเรารู้ <laughs> มันออกไปแล้ว เลขที่ออกไปคือห้าศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ ออกไปแล้วแต่งวดนี้มันจะออกไหม ขนาดขีดไว้มันยังไม่ตรง ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ ล่างไปที่สามหนึ่ง บวกสี่นะคะเป็นห้า นับแต้มมาเลยหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม ต่อมาที่สองสาม หาหลักร้อยก็คือแปดบวกสี่นะคะ แปดบวกสี่แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองสามสี่ห้า เมนว่าพันบวกหน่วย ใช่สี่ห้าไอ้ คือเรียงกันคักแต่ว่า เอามาห้า ตัวเดียว เทียบไปหกนี่แหละ สอง สาม หนึ่งศูนย์ไหม หนึ่งศูนย์ สองสาม เขียนผิดเขียนผิด จับคู่กันก็คือหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสามตัดทิ้งไปเลยไม่เอา ศูนย์สอง ศูนย์สาม หลักร้อยที่ได้ก็คือห้ากับหก ห้าศูนย์สาม หกศูนย์สาม แต่เด่นที่สุด เลขที่ออกไปคือศูนย์สามนะคะ ดูมันจะเข้ากับเลขพระงวดนี้ส่งมาเหอะบอ งวดที่แล้วศูนย์สามเต็มๆไปเลย อีกสูตรหนึ่งมันจะเป็น หลักร้อยได้นี่ <laughs> ผิด ชนกันเยอะมากเลยศูนย์นะ ไม่เอาห้าตัดออกว่ามันออกไปแล้ว ต่อมาต่อมาเลขที่ออกก็คือ สี่สามสี่ ห้าศูนย์สาม ล่างไปที่แปดเก้า สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่เดินแต้มเลยห้า หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามตรงนี้ เออสี่ตรงนี้ ลืม ลืมไป จะมาสองหรือมาสาม จะมาสองหรือมาสาม หลักร้อยของเรามาได้ตัวนี้นะคะ สี่บวกสาม เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์ที่เก้าศูนย์กันเยอะ ถ้าเราเอาหน่วยที่หนึ่งมาก็เก้าศูนย์หนึ่งสองก็ศูนย์ไปแล้ว <laughs> เราจะเอาเก้ามาที่หลักร้อย เก้าศูนย์ เอาสองสามมา จะเอาใช้เจ็ดแปดตัวนี้ จบแล้ว หนึ่งไม่มีติด มีแต่ไม่เอา จับคู่ก็คือสองเจ็ด สองแปด สามเจ็ด สามแปด มันจะปวนเปี้ยนวนเวียนอยู่กับสามเจ็ด สามแปดนี่แหละ เก้าสามเจ็ด เก้าสองแปด มันจะมาตัวไหน แถมไปอีกศูนย์ สองเจ็ด หลักร้อยมีศูนย์ ศูนย์ แปดเก้าสิบศูนย์ บ่มีเด้ แต้มศูนย์นี่ไม่มีเลย ตัดออกไปเลย ไม่เอา เอาไปที่แปดสามแปด เพราะว่าแปดไม่มี แปดก็มีอยู่ <laughs> บางทีมันอาจจะเป็น สุดสุดท้ายได้เก้าสองแปดอยู่ ถ้าสองเจ็ดจะมาก็มาตัวนี้ สามเจ็ดมาก็มาตัวนี้ แต่เอาไปตัวเดียว เก้าสองแปด ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า